ที่ประชุมวุฒิสภามีมติ 68 เสียงต่อ 51 เสียง ให้เลื่อนวาระการพิจารณาคัดเลือกบุคคล เพื่อเป็นกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน ของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม กสทช.ออกไปก่อนจนกว่าศาลปกครองจะยกเลิกคำสั่งทุเลาบังคับคดี หรือมีคำสั่งออกมา นางพรทิพย์โล่วีระจันทรัตนปรีดา รองประธานวุฒิสภาคนที่2เป็นประธานกล่าวเปิดการเสวนาเรื่อง การจัดการที่ดินบริจาคให้แก่ศาสนสถาน วิกฤตและทางออก คณะอนุกรรมการเสริมสร้างความรู้ในวงงานนิติบัญญัติ ในคณะกรรมการวิชาการของวุฒิสภา ได้จัดโครงการเสวนาร่างกฎหมายที่สำคัญประจำเดือนมกราคม 2556 ภาพบรรยากาศงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 ที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ซึ่งปีนี้เด็กมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์วุฒิสภา รับหน้าที่นำพี่น้องชาวไทย ไปดูการเตรียมความพร้อมของวุฒิสภาสู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งนับจากนี้ไป คนไทยทุกคนจะต้องช่วยกันเติมความรู้ เตรียมความพร้อม และเริ่มปรับตัวสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 วุฒิสภาเป็นองค์กรหลักองค์กรหนึ่งในสถาบันนิติบัญญัติ ประกอบด้วยสมาชิกจำนวนรวม 150 คน ซึ่งมาจากการเลือกตั้งในแต่ละจังหวัด จังหวัดละ 1 คน รวม 77 คน และจากการสรรหาเท่ากับจำนวนรวมข้างต้น หักด้วยจำนวนสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้ง ควบคู่ไปกับการทำหน้าที่ด้านนิติบัญญัติ และบทบาทอำนาจหน้าที่หลัก 5 ประการ ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย ปีพุทธศักราช 2550 วุฒิสภาตั้งคณะกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภาขึ้น เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ หรือร่างพระราชบัญญัติกระทำกิจการ พิจารณา สอบสวน หรือศึกษาเรื่องใด ๆ อันอยู่ในอำนาจหน้าที่ของวุฒิสภา หรือตามที่วุฒิสภามอบหมาย เพื่อให้แน่ใจว่าพลเมืองไทยจะสามารถปรับตัวเปลี่ยนผ่านสู่การเป็นพลเมืองอาเซียน เมื่อประชาคมอาเซียนเริ่มต้นขึ้นในปี 2558 ได้อย่างสมบูรณ์ วุฒิสภาได้มีการเตรียมความพร้อมให้คนไทย บนพื้นฐานของ3เสาหลักประชาคมอาเซียน ที่จะเริ่มในปี 2558 เช่นกัน คือ ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน การเตรียมความพร้อมของวุฒิสภาในเสาหลักที่ 1 ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ซึ่งมุ่งให้ประเทศสมาชิกมีความร่วมมือกันเพื่อสร้างสันติภาพ ความมั่นคง และความสงบสุขให้เกิดขึ้นในอาเซียน สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเปิดประชาคมอาเซียนคือ จะมีพลเมืองจากประเทศต่างๆ หลั่งไหลไปมาหาสู่กับประเทศไทยมากขึ้น วุฒิสภาจึงให้ความสำคัญกับการเร่งสร้างความรู้ความเข้าใจให้ประชาชน เกี่ยวกับผลกระทบ การเปลี่ยนแปลง การปรับตัว รวมถึงมีการสื่อสารกฎระเบียบต่างๆ เพื่อให้คนไทยกับอาเซียนเดินทางไปมาหาสู่กันอย่างสันติสุข ทั้งนี้ที่ผ่านมา วุฒิสภาได้มีการศึกษาถึงผลงานด้านการเมืองและความมั่นคงที่อาเซียนได้ดำเนินการมาตั้งแต่ก่อตั้งในปี 2510 รวมถึงติดตามแนวโน้ม ทิศทาง ผลกระทบ เพื่อการปรับตัวและรับมือ โดยเฉพาะปัญหาความมั่นคง วุฒิสภายังได้มีการประสานงานไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเร่งให้มีการพัฒนาบุคลากร รองรับ ดูแลความปลอดภัยให้พลเมืองไทย และพลเมืองอาเซียน วุฒิสภายังได้ส่งเสริมให้ทุกฝ่าย ส่งเสริมการปกครองด้วยระบบธรรมาภิบาล ลดปัญหาทุจริต คอร์รัปชันต่างๆ การเตรียมความพร้อมของวุฒิสภาในเสาหลักที่ 2 ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งมุ่งให้อาเซียนเป็นตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน และมีการเคลื่อนย้ายสินค้า บริการ การลงทุน เงินลงทุน และแรงงานมีฝีมือระหว่างกันอย่างเสรี ทั้งนี้เป้าหมายของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่สำคัญ คือ การสร้างความแข็งแกร่งให้เศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งการรวมกันเป็นเขตการผลิตเดียวและตลาดเดียว จะทำให้อาเซียนมีความแข็งแกร่งมาก เนื่องจากอาเซียนจะมีพลเมืองรวมกันมากกว่า 600 ล้านคน เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน วุฒิสภาจึงได้ผสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ในด้านการเงิน การลงทุนและการค้า วุฒิสภาได้เน้นย้ำให้ทุกฝ่ายช่วยกันหาทางให้ประเทศไทย สามารถใช้ประโยชน์จากตลาดที่ใหญ่ขึ้น และจากการที่สินค้าจำนวนมากจะมีภาษีเป็นศูนย์ รวมถึงร่วมกันหามาตรการรองรับผลกระทบ และช่วยเหลือนักธุรกิจรายที่ไม่สามารถปรับตัวได้สำหรับการเตรียมความพร้อมด้านแรงงานนั้น วุฒิสภาได้ร่วมกับหลายหน่วยงาน หาทางพัฒนาฝีมือแรงงานไทยให้มีศักยภาพ รวมถึงการหาทางแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานอาเซียน ส่วนการเตรียมความพร้อมด้านการเกษตร วุฒิสภาได้จัดประชุมกับส่วนงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาทางช่วยเหลือเกษตรกรไทยในการพัฒนาคุณภาพ มาตรฐานสินค้าการเกษตร การพัฒนาการผลิตให้เพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้สูงขึ้น การลดต้นทุน และลดการพึ่งพาสารเคมี เพื่อให้สินค้าเกษตรของไทยเป็นที่ต้องการ และสามารถแข่งขันกับประเทศในอาเซียนได้ วุฒิสภายังได้มีการเตรียมความพร้อมให้พลเมืองไทย ด้านการเชื่อมโยงการคมนาคมขนส่งในอาเซียน เพื่อรองรับการเคลื่อนย้ายสินค้า การลงทุน และแรงงานฝีมือโดยเสรี อีกทั้งยังได้มีการย้ำเตือนให้ประชาชน ศึกษาและให้ความสนใจในกฎหมายสำคัญๆ เช่น กฎหมายจราจร พาสปอร์ตข้ามแดน รวมถึงใบขับขี่สากล เพื่อให้การเดินทางเข้าออกในแต่ละประเทศของอาเซียน เกิดความสะดวกและมีความปลอดภัย วุฒิสภายังได้ขอความร่วมมือให้ทุกฝ่าย ช่วยกันส่งเสริมให้ประเทศไทย เป็นศูนย์กลางด้านการให้บริการด้านการแพทย์ และสาธารณสุข ขณะที่การเตรียมความพร้อมด้านการท่องเที่ยวและกีฬา วุฒิสภาได้ขอให้ทุกฝ่ายเร่งสร้างทักษะให้บุคลากรด้านการท่องเที่ยวและกีฬา มีทักษะด้านการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร การเตรียมความพร้อมของวุฒิสภาในเสาหลักที่ 3 ประชาคมสังคม และวัฒนธรรมอาเซียน ซึ่งมีเป้าหมายให้พลเมืองอาเซียน มีการช่วยเหลือแบ่งปัน และมีความเป็นอยู่ที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้น รวมถึงใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ยั่งยืน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และร่วมกันเป็นเจ้าของอาเซียน นอกจากนี้วุฒิสภาได้สนับสนุนให้มีการผลักดันการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อให้ประเทศไทยผลิตนักวิทยาศาสตร์ที่มีความสามารถโดดเด่น มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และเพื่อให้คนไทยอยู่ในประชาคมอาเซียนอย่างมีความสุข และพร้อมเปลี่ยนผ่านสู่การเป็นพลเมืองอาเซียนในปี 2558 วุฒิสภาได้มีการเตรียมความพร้อมให้คนไทย เพื่อรองรับกับความแตกต่างทางวัฒนธรรม ค่านิยม และทัศนคติ โดยเฉพาะประเด็นสิทธิมนุษยชน และบทบาทของสตรี ซึ่งวุฒิสภาได้ติดตาม ศึกษา วิเคราะห์ ข้อบังคับและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนหาแนวทางยกระดับและพัฒนาศักยภาพสตรี ให้มีความรู้ ความสามารถ มีความมั่นคง สามารถเข้าสู่ตลาดแรงงานได้มากขึ้น วุฒิสภายังได้ส่งเสริมการทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างอาเซียน โดยวุฒิสภาเชื่อว่า หากประเทศสมาชิกอาเซียน มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกัน ก็จะยิ่งมีความเข้าใจกันมากขึ้น และเพื่อให้ประชาชนเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนที่จะมาถึงในอีกไม่ช้า วุฒิสภามีคำแนะนำให้ประชาชนดังนี้ครับ ขอให้ประชาชนตื่นตัวพัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่2และภาษาที่3คือภาษาของประเทศสมาชิกอาเซียน ขอให้ประชาชนมีความตื่นตัวพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของตนและลูกหลานให้มีความโดดเด่นด้านต่างๆเช่นด้านภาษาด้านกฎหมายด้านวิทยาศาสตร์และการใช้เทคโนโลยีนอกจากนี้วุฒิสภาขอให้ประชาชนให้ความสนใจศึกษาข้อมูลพื้นฐานทางด้านการเมืองเศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของประเทศสมาชิกอาเซียนวุฒิสภาขอเชิญชวนคนไทยร่วมกันเติมความรู้เตรียมความพร้อมและเริ่มปรับตัวเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 วุฒิสภาและคนไทยทุกคนจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ซึ่งวุฒิสภายินดีที่จะเดินเคียงข้างคนไทยทุกคนสู่ประชาคมอาเซียน โดยประชาชนสามารถติดตามรายละเอียดการดำเนินงานของวุฒิสภาตลอดจนข้อมูลความรู้เกี่ยวกับอาเซียนเพิ่มเติมได้ที่ www.senate.go.th Call Center วุฒิสภา 1102 หรือทางคู่มือประชาชนวุฒิสภาสู่ประชาคมอาเซียนและทาง Facebook วุฒิสภาสู่ประชาคมอาเซียน วุฒิสภาก้าวไกลนำพลเมืองไทยสู่ประชาคมอาเซียน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันในรายการ 1 สัปดาห์กับวุฒิสภาเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาผ่านดาวเทียมโดยในรายการนะคะท่านผู้ชมก็จะได้พบกับภารกิจและกิจกรรมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ของวุฒิสภาค่ะ เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2556 ได้มีการประชุมวุฒิสภาครั้งที่ 3 สมัยสามัญนิติบัญญัติโดยที่ประชุมวุฒิสภาได้รับทราบเรื่องที่ประธานจะแจ้งต่อที่ประชุมดังนี้ 1. รับทราบเรื่องผลการดำเนินการของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติวิชาชีพการแพทย์แผนไทยพ.ศ.
2. รับทราบเรื่องผลการดำเนินการของคณะรัฐมนตรีตามรายงานการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยววุฒิสภา เรื่องการบริหารจัดการและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวมรดกโลกของไทย และการประชุมครั้งนี้ วุฒิสภาได้ร่วมกันพิจารณาเรื่องด่วนดังนี้ค่ะ 1. เลือกบุคคลผู้สมควรได้รับการเสนอชื่อ เป็นกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม พ.ศ. 2553 มาตรา 70 ทั้งนี้ตามพรบกสทช.มาตรา 70 นะคะ ระบุว่าคณะกรรมการติดตามและประเมินผลงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม กสทช. 1 คณะ ประกอบไปด้วยคณะกรรมการจาก 5 ด้าน จึงเป็นปัญหาว่าเมื่อมีรายชื่อผู้เข้ารอบที่จะให้วุฒิสภาคัดเลือกได้เพียง 4 ด้าน กระบวนการสรรหาจะดำเนินการต่อไปได้หรือไม่ จึงเป็นประเด็นที่ประธานวุฒิสภาต้องวินิจฉัย ในที่สุดที่ประชุมวุฒิสภามีมติ 68 เสียงต่อ 51 เสียง ให้เลื่อนวาระการพิจารณาคัดเลือกบุคคล เพื่อเป็นกรรมการติดตามและประเมินผล การปฏิบัติงานของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม กสทช.ออกไปก่อน จนกว่าศาลปกครองจะยกเลิกคำสั่งทุเลาบังคับคดี หรือมีคำสั่งออกมาค่ะ ต่อจากนั้นนะคะได้ร่วมกันพิจารณาเรื่องด่วนอีกเรื่อง คือร่างพระราชบัญญัติการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ พ.ศ. มาต่อกันที่วันอังคารที่ 8 มกราคม 2556 ค่ะ ได้มีการประชุมวุฒิสภาครั้งที่ 4 สมัยสามัญนิติบัญญัติ โดยวุฒิสภาได้ร่วมกันพิจารณากฎหมายต่างๆ ดังนี้ค่ะ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ พ.ศ. ซึ่งพิจารณาต่อจากการประชุมวุฒิสภาครั้งที่ 3 สมัยสามัญนิติบัญญัติ เมื่อวันจันทร์ที่ 7 มกราคม 2556 และมีมติรับร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวไว้พิจารณานะคะ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมกีฬาอาชีพ พ.ศ. ซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเสร็จแล้ว ซึ่งเป็นร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการเงิน วุฒิสภาต้องพิจารณาให้เสร็จภายใน 30 วัน และวุฒิสภาได้มีมติให้ขยายเวลาการพิจารณาออกไปเป็นกรณีพิเศษอีก 30 วัน ซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ 11 มกราคม 2556 พิจารณาร่างพระราชบัญญัติกองทุนเพื่อผู้เคยเป็นสมาชิกรัฐสภาพ.ศ. ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว พิจารณาร่างพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าฉบับที่พ.ศ. ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว พิจารณาร่างพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการทหารฉบับที่พ.ศ. ซึ่งสภาผู้แทนลงมติเห็นชอบแล้ว ซึ่งเป็นร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการเงิน วุฒิสภาต้องพิจารณาให้เสร็จภายใน 30 วัน ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 146 นับตั้งแต่วันที่ 2 มกราคม 2556 คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเสร็จแล้ว
ปี 2558 ประเทศไทยจะหลอมรวมเป็นประชาคมอาเซียน วุฒิสภาพร้อมแล้วที่จะนับถอยหลังเพื่อก้าวเคียงข้างคนไทย สู่ความเป็นพลเมืองอาเซียน
ผมนายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภา พร้อมจะใช้ความรู้ความสามารถในการนำคนไทยก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างสมศักดิ์ศรีเรามาร่วมกันสร้างพลเมืองไทยให้เป็นพลเมืองอาเซียนที่มีคุณภาพกันนะครับ
วุฒิสภาก้าวไกลนำพลเมืองไทยสู่ประชาคมอาเซียน
หนึ่งสัปดาห์กับวุฒิสภาในช่วงนี้นะคะ มาต่อกันที่เรื่องของการเสวนาค่ะ โดยเมื่อวันพุธที่ 9 มกราคม